สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ เริ่มต้นก่อนจะเข้าโปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันในวันนี้ ผมขออธิบายเรื่องเวลาการแข่งขันให้เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจทราบก่อนนะครับ ว่าทำไมเวลาที่ผมลงในโปรแกรมกับเวลาที่แข่งขันจริงแตกต่างกันไม่ตรงกัน เพราะมีเพื่อนๆบางท่านมาถามไว้ใต้คลิปแชร์ลิงก์ในช่องของผม ไม่แปลกหรอกครับที่จะถามถ้าไม่เข้าใจมันเป็นธรรมดาครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจแล้วถาม แต่บางท่านเข้ามาถามด้วยอารมณ์โมโห เพราะว่าเข้ามาแล้วมันยังไม่แข่งขัน เพราะเวลามันยังไม่ตรง ก็เลยใช้ถ้อยคำที่หยาบคายด่าทางช่องและด่าผมด้วย ว่าหลอกเอายอดวิว ผมจึงเข้ามาขออธิบายอีกรอบนะครับว่าการแข่งขันแบดมินตันในทุกๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยคู่ที่ตรงเวลาที่สุดก็คือคู่แรกของคอร์ตในวันนั้น ส่วนในคู่อื่นๆหลังจากนั้นเป็นเวลาประมาณทั้งนั้นครับ การที่ใช้คอร์ตเดียวกันแข่งขันหลายๆ คู่จะต้องแข่งขันต่อๆกันไปในแต่ละคู่ตามลำดับที่ผู้จัดการแข่งขันวางโปรแกรมเอาไว้ และการแข่งขันในแต่ละคู่มีระยะเวลาในการแข่งขันที่ไม่แน่นอน เพราะว่ากฎกติกาการแข่งขันกำหนดไว้ให้ชนะกันสองในสามเกม ซึ่งแต่ละคู่ที่ลงทำการแข่งขันกันนั้นจะใช้เวลาที่ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น คนเก่งเจอกับคนอ่อนมากๆ จะใช้เวลาในการแข่งขันค่อนข้างน้อย อาจจะประมาณสัก สามสิบ นาทีได้แต่ถ้าเกิดคนเก่งเจอกับคนเก่ง เล่นกันสามเกมแบบสูสีใช้เวลาชั่วโมงกว่าทำให้เวลาการแข่งขันของคู่ถัดๆไป มีเวลาที่ขยับเขยื้อนไปไม่ตรงกับเวลาที่เราประมาณเอาไว้ ต่างจากการแข่งขันกีฬาที่เขาฟิกเวลาในการแข่งขันอย่างเช่นฟุตบอล ครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที พักครึ่ง สิบห้า นาที ต่อด้วยครึ่งหลัง สี่สิบห้า นาที ทำให้เวลาในการแข่งขันกำหนดออกมาอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านเวลาที่ผมคำนวณในแต่ละคู่ในแบดมินตัน เพื่อที่จะลงเวลาให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันนั้น ผมใช้เวลาในการประมาณในการแข่งขันเท่านั้น โดยหลักการที่ผมใช้ในการประมาณคือจะใช้เวลาของคู่ที่แข่งขันกันเร็วที่สุด ผลการแข่งขันที่ชนะกันเร็วที่สุดเท่านั้น ผมจะประมาณไว้ที่ สี่สิบ นาทีนะครับ ที่กำหนดไว้เช่นนี้ก็เพราะว่าเมื่อเรากำหนดไว้เร็ว การแข่งขันก็ยังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดเขาแข่งกันล่าช้า แต่ถ้าเกิดคุณกำหนดเวลาการแข่งขันในแต่ละคู่ไว้นาน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่า ถ้าเกิดในทางปฏิบัติเขาลงไปเล่นแล้ว เกิดใช้เวลาเร็ว ก็จะทำให้การแข่งขันของคู่ที่เราลงเวลาไว้แข่งขันไปก่อนหน้าเวลาที่เราลง คราวนี้ล่ะครับ ก็ไม่ได้ดูเลย เพราะว่าแข่งไปก่อนแล้ว เวลาที่ลงก็ยังมาไม่ถึง แบบนี้ล่ะครับทำให้ทางช่องต้องกำหนดเวลาในการแข่งขันในแต่ละคู่ไว้แบบเร็วไว้ก่อน เพื่อที่จะเข้ามาแล้วมันยังไม่ถึงการแข่งขันจริงนะครับส่วนทางช่องก็คอยอัปเดตเวลาให้ตลอดให้ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด เพราะผมเทียบจากคู่ที่ตีผ่านๆไปแล้ว แล้วก็เปรียบเทียบกำหนดเวลาใหม่ให้ตลอดทั้งวัน แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งผมอาจจะต้องทำธุระบ้าง อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ที่ไม่เข้ามาเปลี่ยนให้ แต่พอทำธุระเสร็จก็รีบเข้ามาดูและเปลี่ยนแปลงให้ตลอด จึงจะขอร้องเพื่อนๆว่า แนะนำได้ครับแต่อย่าด่าหรือใช้ถ้อยคำที่หยาบคายมาเม้นใส่ผมหรือทางช่องเลยครับเพราะที่ผมทำแค่อยากให้ร่วมกันเชียร์นักกีฬาไทยเพราะผมเองเป็นคนชอบชมและเชียร์นักกีฬาไทยซึ่งมันหาช่องดูยากเพราะสื่อหลักไม่ทำการถ่ายทอดสดหรือถ้าถ่ายก็ต้องสมัครแพ็กเกจหรือเป็นสมาชิกซึ่งวุ่นวายแถมเสียเงินทั้งๆที่เป็นนักกีฬาไทยจริงๆแล้วคนไทยควรจะมีสิทธิ์เข้าถึงในการรับชมและเชียร์นักกีฬาไทยได้ที่ทำการแข่งขันในแต่ละประเภทกีฬาแต่ก็อย่างว่าการให้สัมปทานเอกชนเข้ามาจัดการและการตั้งเงื่อนไขในการเก็บเงินและการเข้าถึงการรับชมสับซับซ้อนผมเลยหาวิธีในการแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมผ่านทางช่องผมผมแบบนี้ภาพจากการถ่ายทอดสดอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างดูไปกระตุกบ้างโดนบล็อกบ้างอะไรบ้างถ้าสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ลิงก์โดนบล็อกทางช่องก็จะรีบหาลิงก์ใหม่มาวางให้ทันทีเพราะว่าผมก็รับชมอยู่เช่นกันที่ผมไม่อยากให้มาว่าทางช่องก็เพราะว่าบางท่านหาว่าทางช่องอยากได้ยอดวิวเพราะอยากจะได้รายได้ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่ารายได้จาก YouTube ในการแชร์ลิงก์แบบนี้มันน้อยนิดเพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาไม่ได้ดูโฆษณาหรือคลิปที่ผมทำพรีวิวหรอกต้องยอมรับว่าน้อยคนที่จะดูโฆษณาและคลิปของผมเพราะทุกคนมุ่งหวังในการที่จะไปเอาลิงก์ในการถ่ายทอดสดจึงไม่มีทางที่ผมจะได้รับเงินจากคลิปใน YouTube แบบนี้ที่เรามาแชร์ลิงก์ไว้มากมายนักที่ทำเพราะว่าสุขใจในการทำในการเชียร์นักกีฬาไทยไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับที่เสียเวลาในการรับฟังที่ผมอธิบายไป ต่อมาเรามาดูโปรแกรมการถ่ายทอดสดของวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการแข่งขันแบดมินตันรายการ Indonesia Open สองพันยี่สิบเอ็ด ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ หนึ่งพัน ชิงเงินรางวัลรวม แปดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบแปดล้านห้าหมื่น บาทที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียโดยจะมีนักแบดมินตันของไทยลงทำการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศในวันนี้สำหรับลิงก์การรับชมการถ่ายทอดสดทางช่องก็จะนำลิงก์การถ่ายทอดสดไว้ใต้คลิปนี้เมื่อถึงเวลาแข่งขันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆที่ยังเข้าลิงก์การถ่ายทอดสดไม่เป็นด้านท้ายคลิปนี้จะมีคำแนะนำวิธีการเข้าลิงก์เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดไว้นะครับเราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยในวันนี้กันนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีนักแบดมินตันไทยรายใดบ้างที่จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศในวันนี้และจะลงทำการแข่งขันในเวลาใดเริ่มจากการแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งมีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งทั้งหมดสามคู่ด้วยกันครับในวันนี้คู่แรกของคอร์ตที่หนึ่งจะแข่งขันกันในเวลาประมาณ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทยเป็นประเภทหญิงเดี่ยวจิวพิทยาพรชัยวันมืออันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจะพบกับอานเซยอนมือวางอันดับที่สี่ของรายการจากประเทศเกาหลีใต้ คู่ที่สองของนักแบดมินตันไทยในคอร์ตที่หนึ่งจะแข่งขันกันในเวลาประมาณ สิบสามจุดสี่ศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทยเป็นประเภทหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์มือวางอันดับที่ห้าของรายการมืออันดับที่สิบของโลกจะพบกับอากาเนะมือวางอันดับหนึ่งของรายการจากประเทศญี่ปุ่น คู่ที่สามของนักแบดมินตันไทยในคอร์ตที่หนึ่งจะแข่งขันกันในเวลาประมาณ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทยเป็นประเภทหญิงคู่กิฟจงกลพรรณ กิตติธรากุลกับวิวรวินดาประจงใจมือวางอันดับสามของรายการคู่มืออันดับที่แปดของโลกจะพบกับกาเบรียล่าสโตเอวากับสเตฟานีสโตเอวาสองพี่น้องสโตเอวามือวางอันดับที่ห้าของรายการจากบัลแกเรีย เราจะมาดูต่อกันที่คอร์ตที่สองนะครับในวันนี้โปรแกรมการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยในคอร์ตที่สองมีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันในคอร์ตที่สองจำนวนสองคู่ด้วยกันเริ่มจากคู่แรกแข่งขันกันในเวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ห้า น.ตามเวลาประเทศไทยเป็นประเภทหญิงเดี่ยวเมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับสองของรายการมืออันดับที่แปดของโลกจะพบกับอาสึกะจากประเทศญี่ปุ่นคู่ที่สองของนักแบดมินตันไทยในคอร์ตที่หนึ่งจะแข่งขันกันในเวลาประมาณ สิบหกจุดสี่ห้า น.ตามเวลาประเทศไทยเป็นประเภทคู่ผสมบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการคู่มืออันดับที่สองของโลกจะพบกับตันเหม่งกับเป่ยจิงจากมาเลเซียก็เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับชมการถ่ายทอดสดทางช่องก็ได้นำลิงก์การถ่ายทอดสดไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าลิงก์ดูและเข้าไม่เป็นก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ จากหน้าจอมือถือของคุณคุณจะเห็นเลยครับหน้าใต้คลิปมันจะมีชื่อคลิปอยู่นะครับให้คุณมองทางด้านขวามือของชื่อคลิปมันจะมีเครื่องหมายชี้ลงนะครับเป็นลูกศรสามเหลี่ยม ผมวงกลมสีแดงไว้ให้เห็นไหมครับให้คุณเอานิ้วแตะไปตรงสามเหลี่ยมที่ผมวงสีแดงไว้ให้มันจะมีส่วนขยายออกมา เห็นไหมครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยส่วนขยายด้านล่างมันจะยาวขึ้นหัวข้อมันจะเขียนคำว่าคำอธิบาย ให้คุณมองลงมาด้านล่างครับคุณจะเห็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นชื่อลิงก์อยู่อันนี้มันจะตัวเล็กเดี๋ยวผมจะขยายเข้าไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเมื่อผมขยายหน้าจอขึ้นมาให้ดูแล้วคุณจะเห็นครับด้านล่างตัวหนังสือสีน้ำเงินนั่นคือลิงก์การถ่ายทอดสดผมจะเอาวงสีแดงวงไว้ให้คุณก็เพียงเอานิ้วไปแตะตัวหนังสือสีน้ำเงินนั้นเลือกสักลิงก์ใดลิงก์หนึ่งถ้ามันมีลิงก์เดียวก็อันนี้ก็มีลิงก์เดียวคุณก็เลือกอันเดียวถ้ามีหลายลิงก์คุณก็เลือกลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะพาคุณเข้าไปสู่การถ่ายทอดสดนะครับ